สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พามาอุบลนะครับ บ้านเกิดนะครับ อ่า มื้อนี้นัดครอบครัวมาล่องแพพี่น้อง อ่า จองแพไว้นะครับผม แพนี่บ่แม่นแพลำโดมน้อยนะครับผม เป็นแพ อ่า ล่องไปตามสันเขื่อนนะครับผม ใน ในเขื่อนใหญ่นะครับผม นี่แพเรา จันทร์ส่องสองนะครับพี่น้อง จองไว้แล้วนะครับพี่น้อง มัดจำไว้แล้วหนึ่งพันบาทนะครับผม คน คนอยู่ไกลมาฮอดก่อนพี่น้องเอ้ย ร้อยเอ็ดมาฮอดก่อนอุบลนะ นี่เริ่มสตาร์ทเครื่องไปแล้วพี่น้อง ไป โอ้ย ไปพี่น้องนี่กลับหัวเรือแล้วครับผม ตอนนี้ขั้นตอนกลับหัวเรือนะครับผม เบิ่งพี่น้อง อันนี้ก็นายเรือเพิ่น นายเรือมีหัวเรือนะ อ่า ทีมงานเพิ่นมีสามคนนะครับผม ทีมงานเพิ่นมีสามคน อันนี้ก็พ่อแม่ลูกเมียนะครับผม อ่า พี่น้องนะครับผม ครบทีมนะครับมื้อนี้ มาเป็นครอบครัวนะครับผม เป็นครอบครัว
บรรยากาศล่องแพครับบรรยากาศล่องแพไง สิรินธรนะครับบรรยากาศล่องแพที่เขื่อนสิรินธร โอ้สุดยอดพี่น้อง บรรยากาศกำลังดีนะครับพี่น้อง เขื่อนสิรินธรหรือพัทยาน้อยนะครับเขื่อนสิรินธรเขื่อนสิรินธรหรือพัทยาน้อย พี่น้องเขากำลังม่วน
นี่เบิ่งพี่น้องจอบเบิ่งแพข้างๆนะครับผม โอ้ย เขาเป็นตาม่วนคักพี่น้องเอ้ย นี่โดดน้ำเล่นจักบาทก่อนดู นี่ slow motion กลับพร้อม โดดลงไปอีกเทื่อหนึ่ง เอ้ย ลงบ่สวยครับพี่น้องเอ้ย ว่าสิลงสวยๆจักบาทนะครับผม ม่วนพี่น้อง น้ำใสนะครับพี่น้อง น้ำใสบักคัก ผมว่าดีกว่าไปเล่นทะเลนะครับ เพราะว่ามันบ่อันตรายนะครับผม นี่พี่น้อง หมึกกล้วย หมึกตัวใหญ่ๆนะครับ ปลาหมึก ปลาหมึกกุ้งนะครับ เนื้อหมูนะครับผม อันนี้จะเป็น หมึก อ่า หนวดปลาหมึกนะครับผม โอ้ ตัวนี้แซ่บครับพี่น้องนี่ มีกุ้งนะครับผม อันนี้หอยเชอรี่หยิบอยู่หั้นนาน มันเหี่ยใส่มือ สถานที่นี้ก็เป็นหม้องเด็กน้อยเล่นนะครับพี่น้อง อยู่กลางแพนะครับผม โอ้ เขาเฮ็ดดีคัก นะครับผม เด็กน้อยก็เล่นอยู่ข้างในเลยนะครับ บ่อันตรายนะครับผม เฮ็ดคอกไว้นะครับ นี่กับโคกกับข้าวกับน้ำเราก็พร้อมแล้วนะครับพี่น้อง หลายอย่างหลายแนวนะครับผม ปลาหมึกกุ้งลูกชิ้นลูกหยังนะครับ ครบเครื่องนะครับพี่น้อง โอ้ วิวสวยครับพี่น้องเอ้ย
มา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 พี่น้องมา
เบิ่ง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  สวยงามนะครับผม สวยงาม สวยงาม
พี่ก็อยาก
เอายกโบกปักสองซาวเบิ่งก่อนดู ใส่เข้าไป อุ้ย น้อยโพดหัวหน้า เอากึบกึบกึบ ยก นี่ อุ้ย แซ่บตาหน่าย เอาได้เวลากินแล้วพี่น้องเฮ็ดตำน้ำพริก
ไม่มีเกลือไงเอาน้ำปลาใส่ เอาไปใส่กระทะใหม่
ผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดตัว อยู่ในกระเป๋าสีม่วงนี่มี
คำใหญ่ๆ
ช้อน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคนก่อน
เอาพี่น้องขั้นตอนก้อยกะปอมเด้พี่น้องมื้อนี้ ก้อยกะปอมใส่บักม่วงนะครับผม นี่ใส่พริกผงลงไปนะครับผม อันนี้เป็นเมนูที่แซ่บที่สุดแล้วครับมื้อนี้นะครับผม อ่าข้าวคั่วลงไป อ่าแล้วแต่ผู้มักนะครับมักหลายใส่หลายมักน้อยก็ใส่น้อยนะครับผม นี่เป็นไดอ่าน้ำปลาร้าลงไปพี่น้องบ่มีปลาร้านี่ บ่แซ่บเลยนะครับผม ใส่น้ำปลาร้าลงไปจักหน่อยหนึ่งให้มันหอมนะครับผม ใส่น้ำปลาร้าลงไป นี่ อ่าผงนัวครับผมผงนัวใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยคือว่าเนาะครับเนาะ ใส่ผงนัวแล้วเอาคนเบิ่งก่อนดู คนคนแล้วไปหาเตรียมผักเด้อบัดนี้เด้อเอาซอยผัก นี่ซอยผัก ใส่หอมแดงนำเด้อพี่น้องมันจั่งแซ่บนะครับผมใบมะกรูดหอมรวมนะครับหอมแดงนะครับผม นี่ใส่ลงไปแล้วก็คนเบิ่งกันนะ แซ่บบ่แซ่บอยู่กับผู้เฮ็ดอ่า บ่แม่นผู้กินนะพี่น้องเนาะเฮ็ดแซ่บก็แซ่บเฮ็ดบ่แซ่บก็ บ่แซ่บนะครับผมบางคนก็ว่าแซ่บบ่แซ่บอยู่กับผู้กินนะครับผม เอา ลองเบิ่งก่อนดู นะครับผม เอาซิมเบิ่งซิมเบิ่งแซ่บไป ถ้าแซ่บก็พอเท่านั้นล่ะง่ายคือสิตายนี่ เอาเอาซิมเบิ่ง นี่ ไปพวกตำบักหุ่งก็ตำบักหุ่ง พวกตำบักถั่วก็ตำพวกซั่นหั่น กับข้าวหั่นกุ้งหั่นหมึกก็หั่นไปผู้กินก็กินไปนะครับผม ง่ายๆนะครับ อยู่กันแบบง่ายๆ เอาพี่น้องชมบรรยากาศต่อครับผม
แกรมให้แล้วนะครับ ขอมีความสุขมากมายนะครับ วันพักผ่อนวันสบายๆล่องแพหน้าเขื่อนสิรินธรวันนี้ขอบคุณแพตะสองสองนะฮะ
ไปพี่น้องเข้ากลางลำเขื่อนแล้วพี่น้องผม นี่เครื่องก็ทำงานหนักนะพี่น้อง นี่เล่นนะพี่น้องช่วงเล่นนะพี่น้อง หม้องนี้น้ำเลิกคักเด้พี่น้องเอ้ยโดดลงไปนี่ขนาดผมโดดลงไปประมาณ สามสี่ เมตร เพราะว่าโดดสูงๆนะครับมันลงไปเลิกเติบนะครับบ่ถึงดินนะครับผมแปลว่า อ่าน่าจะเลิกเติบนะครับผม นี่เล่นกับหลานแต่ว่าต้องใส่เสื้อชูชีพนะครับผมถ้าบ่ใส่นี่อันตรายพี่น้องนี่ เป็นช่วงเล่นนะครับผม น้ำเย็นสบายนะครับ สบายดีพี่น้อง มาชมบรรยากาศนะครับ ภายในแพนะครับ อยากให้ชมบรรยากาศ อ่าแบบสดๆนะครับ พี่น้องแต่ว่ามันมีเสียงเพลงลิขสิทธิ์นะครับ พี่น้อง อ่าเบิ่งภาพเดี๋ยวผมบรรยายให้ฟังนะครับ การกินกะธรรมชาติพี่น้อง กลางแพนะครับ ผมลมเย็นสวยๆนะครับ ผมโอ้ยอันนี้พ่อใหญ่ปองก็ร้องเพลงอย่างเดียวพี่น้อง ตอนนี้เบิดสองขวดใหญ่แล้วนะครับ สองขวดใหญ่แล้วนะครับอันนี้ ย่าก็เอาหลานนอนนะครับ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นพี่น้องครอบครัวนะครับ ผม บรรยากาศครอบครัวอบอุ่นนะครับ ผู้นอนก็นอนไปนะครับ ผมผู้กินก็กินไปเนาะครับเนาะ นี่โอ้ยชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวปีหน้าแก้มือใหม่นะครับปีหน้าแก้มือใหม่นะครับ ผม ปีนี้ ปีนี้บ่พร้อมปานใดนะครับ ผม
เป็นระเบิดระเบิด
โอ้ย นี่ได้เวลาร้องเพลงนะครับ
เบอร์โทรของท่านบ่มีเงินเด้อค่ะ เติมเลยค่ะ เอาเติมมาน้ำน้ำมาเติมในจังว้ายนอนแล้วบัดไม่แก้มแล้วบัดนี่มายั่งดอก
นี่เมียก็อดใจบ่ได้แล้วพี่น้องลงเล่นนะครับ เสื้อม่วงๆนะครับ ลูกสาวนี่เสื้อสีชมพูลอยน้องแดงน้องแดงน้องแดงอยู่นะครับ น้ำเลิกนะครับพี่น้อง แต่ว่ามีเสื้อชูชงชูชีพนะครับ ผม ก็ บ่ให้ละสายตานะครับ ผม เอ้ผู้เตรียมพร้อมผู้ลงเล่นก็ลงเล่นไป ผู้ม่วนก็ม่วนนะครับ ผมผู้ร้องก็ร้องผู้กินก็กินนะครับ โอ้มีความสุขพี่น้องนี่ เปิดบรรยากาศสดๆให้ฟังบ่ได้พี่น้อง มันมีลิขสิทธิ์นะครับ ผมเป็นเพลงลิขสิทธิ์เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เพิ่นนะครับ พี่น้อง นี่เบิ่งภาพเอาพี่น้องเบิ่งภาพเอานะครับ ตอนนี้ก็ แพแล่นสวนกันบึมบัมบึมบัมนะครับ แต่ละแต่ละแพก็มีแต่เสียงเพลงครับบึมบัมบึมบัมบึมบัมอยู่เนาะ นี่ น้ากับหลานก็เต้นใส่กันอยู่ว่าปานนั้นล่ะเอ้า มันเป็นจั่งใดม่วนติล่ะ ม่วนพี่น้องทั้งม่วนทั้งบรรยากาศทั้ง บรรยากาศดีพร้อมมื้อนี้แดดก็บ่แดดนะครับ ผม แดด รำไรนะครับ ผมเขาเอิ้นนี่ ปู่กับพ่อใหญ่ก็ม่วนคักเต้น เพลงสดๆเปิดให้ฟังบ่ได้นะครับ พี่น้องมันเป็น ลิขสิทธิ์ครับผมอ่าย่างไปนำกินไปนำ ต้องขอขอบคุณนะครับอ่าพี่น้องป้องปายนะครับ ที่ รับชมนะครับคลิป การล่องแพนะครับผมล่องแพจันซองนะครับ ผม ตอนนี้ก็ สิได้เวลานะครับ ได้เวลาเขา อ่า เข้าไม้นะครับ เข้าไม้คืออ่าเข้าที่ตั้งนะครับ ผม เพราะว่ามีเวลาจำกัดนะครับ พี่น้องอ่าถึง สิบหกศูนย์ศูนย์ นะครับ หรือสี่โมงแลงนะครับ ผม ตอนนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นย่อนะครับ ยกยอนะครับ ของไอ้ไทบ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะนี่ น่าจะแม่นนะครับเนาะ กลางเขื่อนเฮือนพี่น้องเพิ่นก็อยู่หาอยู่หากินตามธรรมชาติเพิ่นนะครับ โอ้ยพี่น้อง ดำเบิดพี่น้องนี่ปลาสองตัวก็บ่ได้กินพี่น้องอิ่มก่อนจักแม่นอิ่มเต้นอิ่มเหล้าอิ่มหยังแหน่บุ นะครับ นี่ อ่าลาไปได้ภาพนี้นะครับ ผม อ่า ปู่กับหลานนะครับ ผมไปแล้วครับผมขอบคุณครับ